สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้จะพา FC ทุกท่านนะครับ มาที่วัดปากพิงตะวันตกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ภายในวัดปากพิงตะวันตกมีอะไรนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ก็จะมีพระอุโบสถตามปกตินะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็ศาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าทำไมณพื้นที่แห่งนี้นะครับ ถึงต้องมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ เพราะเนื่องจากว่าในพระราชประวัติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเมืองพิษณุโลกอยู่ไม่น้อยเลยนะครับนับตั้งแต่ทางด้านการศึก การปกครองนะครับ ตลอดจนด้านการพระศาสนา สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ยังเสด็จมาเมืองพิษณุโลกในศึกอาแซบุตกี้ อันเป็นวีรกรรมครั้งสำคัญในสมัยกรุงธนบุรีณเมืองพิษณุโลก คือวีรกรรมสมรภูมิรบปากพิง ราวพุทธศักราช 2318 เมื่อครั้งศึกแซบุนกี้นำกองทัพเคลื่อนมาทางด่านแม่ละเมาเมืองตาก หวังตีเมืองพิษณุโลก และขยายผลเข้าตีกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ยกทัพหลวงขึ้นไปช่วยเมืองพิษณุโลก และได้ตั้งทัพหลวงที่ปากพิง ปากพิงหรือปากพึ่ง คือชัยภูมิการตั้งทัพหลวงของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในการเข้าเมืองพิษณุโลก เป็นจุดเชื่อมต่อของคลองพิงกับแม่น้ำน่านทางทิศใต้ของเมืองพิษณุโลก จุดนี้นั้นเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เราเป็นเส้นทางสัญจรเชื่อมระหว่างเมืองสำคัญในลุ่มแม่น้ำทั้งสองสาย คือกลุ่มเมืองในลุ่มแม่น้ำน่านได้แก่อุตรดิตถ์พิษณุโลกและพิจิตร อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มเมืองในลุ่มแม่น้ำยมได้แก่สุโขทัยศรีสัชนาลัย นอกจากเป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเป็นฝ่ายรุกแล้ว ยังเป็นฐานทัพที่ใช้ในการตั้งรับที่สำคัญ เพราะเป็นการสกัดกั้นเส้นทางเพื่อตัดกำลังพลหรือกำลังเสบียงที่จะถูกส่งไปมาระหว่างพื้นที่ในลุ่มแม่น้ำน่านและลุ่มน้ำยม และถึงที่สุดหากเสียทีก็สามารถถอยทัพได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ดังนั้นหากฝ่ายใดสามารถยึดครองจุดยุทธศาสตร์ตรง คลองพิงไว้ได้ นั่นย่อมหมายถึงการควบคุมเส้นทางสัญจรทางน้ำได้ทั้งหมด เพราะจากปากพิงหากเดินทางไปทิศเหนือตามลำน้ำน่าน จะสามารถเข้าสู่เมืองพิษณุโลกได้โดยตรง แต่หากล่องกลับมาทางทิศใต้ก็สามารถไปยังพิจิตรสู่นครสวรรค์ออกแม่น้ำเจ้าพระยา แต่หากต้องการไปเมืองสุโขทัยศรีสัชนาลัย ก็สามารถเดินทางได้โดยลัดเข้าคลองพิง ออกสู่แม่น้ำยม แล้วทวนกระแสน้ำขึ้นทิศเหนือก็สามารถเดินทางไปยังเมืองในลุ่มแม่น้ำยมได้ เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชยกทัพมาถึง ได้ตั้งทัพหลวงอยู่ที่ปากพิงลำน้ำน่านใต้เมืองพิษณุโลก แล้วตรัสสั่งให้จัดกำลังพลอยู่ทั้งสองฟากลำน้ำน่าน ขึ้นไปทางทิศเหนือเป็นระยะระยะจนถึงเขตเมืองพิษณุโลก ระยะที่1ตั้งอยู่ที่บางทราย พระยาราชสุภาวดีเป็นแม่ทัพ ระยะที่2ตั้งที่ท่าลม พระยาอินทรอภัยเป็นแม่ทัพ ระยะที่3ตั้งที่บ้านกระดาน พระยาราชภักดีเป็นแม่ทัพ ระยะที่4ตั้งที่วัดจุฬามณี เจ้าหมื่นเสมอใจราชเป็นแม่ทัพ ระยะที่5ตั้งที่วัดจันทร์ พระยานครสวรรค์เป็นนายทัพเพื่อส่งเสบียงและเตรียมเข้าสมทบช่วยเหลือเหล่าทหารภายในเมืองพิษณุโลก ซึ่งขณะนั้นถูกทหารพม่าล้อมเมืองไว้ แต่เนื่องด้วยทหารพม่ามีจำนวนมากกว่า ทหารพม่าได้ตั้งค่ายประชิดเจ้าหมื่นเสมอใจราชที่วัดจุฬามณี แล้วให้ทหารอีกกองหนึ่งโจมตีค่ายพระยาราชภักดี จนถึงค่ายพระยาราชสุภาวดีที่บางทราย อีกทั้งทหารพม่าได้ยกทัพใหญ่ลงมาตั้งค่ายโอบหลังค่ายทัพหลวง ที่ปากน้ำพิง ด้านตะวันออกอีกหลายค่าย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงถอยมาตั้งที่บางข้าวตอกเมืองพิจิตร เหตุการณ์ในเมืองพิษณุโลกนั้น เจ้าพระยาจักรีและเจ้าพระยาสุรศรี วิเคราะห์แล้วเห็นว่าทัพพม่ามีมากเกินกว่าที่จันจะต้านทานได้ จึงยกทัพหักด่านออกจากเมืองพิษณุโลก ไปตั้งหลักยังเมืองเพชรบูรณ์ ครับอันนี้ก็จะเป็นประวัติสมรภูมิรบที่บ้านปากพิงนะครับ ถ้า FC ท่านใด สนใจก็มา เยี่ยมชมนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ รูปภาพนะครับ ในการเดินทัพในการ ทำการ ต่อสู้กันนะครับ ในสมรภูมิปากพิงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ FC อย่างมากนะครับ ที่มารับชม ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์แจ้งมากันนะครับ ถ้าผิดพลาดไงขออภัยครับพบกับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ